อัปเดตล่าสุดเงินช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาเปลี่ยนอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมจากเดิมค่ะที่ได้ข้อสรุปมาว่าจะช่วยอัตราไร่ละ500บาทนะคะคุณผู้ชมไม่เกิน20ไร่ต่อครัวเรือนมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลอีกแล้วค่ะจะมีการนำเสนอนะคะเข้าที่ประชุมนบข.ค่ะเป็นไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน10ไร่ต่อครัวเรือนค่ะ เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะมีการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตนะคะคุณผู้ชมและได้มีการอนุมัตินะคะการสนับสนุนค่าเก็บเกี่ยวในอัตราไร่ละ500บาทไม่เกิน20ไร่ต่อครัวเรือนขณะเดียวกันค่ะในวันที่ 19 เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้มีการออกมาเปิดเผยหลังจากการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเห็นชอบนะคะในหลักการที่จะมีการจ่ายเงินช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผ่านโครงการจ่ายเงินช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทค่ะ
คณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจได้มีมตินะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของภาคการเกษตร นะครับแน่นอนว่าภาคการเกษตรระยะยาวเนี่ยมันก็มีเรื่องของโซนนิ่งเรื่องของการปรับโครงสร้างต่างๆระยะสั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการช่วยค่าครองชีพของพี่น้องเกษตรกรด้วยเช่นเดียวกันนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการช่วยเหลือในเรื่องของไร่ละพันนะครับซึ่งทางรัฐบาลก็คงจะต้องไปดำเนินการนะครับแต่ว่าในส่วนของ ทางกระทรวงการคลังเองก็คงจะต้องไปประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะหาทาง เดินหน้าโครงการโดยที่ไม่เป็นภาระต่องบประมาณในระยะยาวนะครับเราอาจจะมีการปรับกรอบรายละเอียดของโครงการบางส่วนนะครับก็คงมาได้คุยกันอีกครั้งหนึ่ง
ทำไมถึงกลับมาใช้ไร่ละพันคะท่านเหตุผลหลักที่หารือกัน
เพราะว่ากลุ่มเกษตรกรก็ยังคงเป็นกลุ่มที่มีความ เปราะบางอยู่เสมอ นะครับในขณะที่ถึงแม้ว่าราคาพืชผลการเกษตรจะ ขยับตัวขึ้นมาในระดับที่น่าพึงพอใจแต่ว่าก็ยังเป็นกลุ่มที่ยังมีภาระไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนี้สินภาระในเรื่องของครอบครัวอีกมากนะครับซึ่ง รัฐเองก็มีแนวคิดในการที่จะไปดูแลให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมแต่ในระยะยาวเนี่ยเราก็คิดครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเราต้องปรับโครงสร้างนะครับเรามีการช่วยเหลือหลายประเภทอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเติมเงิน 10,000 บาทไม่ว่าจะเป็นกลไกอื่นๆเนี่ยนะครับก็จะปรับในเรื่องของภาระ ที่จะมีผลต่องบประมาณให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมต่อไป
หลักการเงื่อนไขที่เปลี่ยนนี้เป็นเงื่อนไขอะไรประมาณไหนบ้างคะหลักการที่อาจจะมีการทบทวนนะคะ
เอาทีละเรื่องดีกว่าครับเดี๋ยวผมมาคุยให้ฟังอีกทีตรงนั้น
ท่านรัฐมนตรีคะก็คือไม่เกิน20ไร่กรอบเดิมเลยใช่ไหมคะไร่ละ1,000 บาท ต่อครัวเรือนแล้วไม่เกิน20ไร่ใช่ไหมคะ
ก็รอให้มีการประชุมก่อนครับ
ตรงนี้จะนานไหมคะเพราะชาวนาเขาตอนนี้เขาเคยได้เงินแล้วเขาไม่ได้เขาก็ถามทวงมาตลอด
ไม่นานครับไม่นาน
จะทำปีใหม่เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับชาวนาด้วยไหมคะ
เป็นไปได้นะแต่ว่าเดี๋ยวเพิ่งตอบดีกว่าครับ
ล่าสุดเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะมีการนำข้อเรียกร้องนะคะของพี่น้องเกษตรกรที่มีมาจำนวนมากค่ะคุณผู้ชม ที่จะมีการพิจารณานะคะถึงเรื่องดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งค่ะ เนื่องจากว่าเกษตรกรรายย่อยของไทยค่ะ ส่วนมากมีที่ดินไม่เกิน 10 ไร่ เงินช่วยเหลือนะคะอาจจะไม่เพียงพอทำให้นำมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง จึงได้มีการนำข้อสรุปนะคะคุณผู้ชมที่จะมีการช่วยเหลือเกษตรกรในปี 2567 นี้ ในอัตราไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือนค่ะ ในวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ค่ะคุณผู้ชมจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบข.ค่ะ และจะมีการประชุมนะคะคณะอนุกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตที่มีคุณนฤมลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะคุณผู้ชมจะมีการนำเสนอเงินช่วยเหลือชาวนาในโครงการสนับสนุนบริหารจัดการค่าเก็บเกี่ยวข้าวค่ะคุณผู้ชมไร่ละ 1,000 บาทต่อครัวเรือนไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือนนะคะ โดยข้อสรุปดังกล่าวค่ะเกิดขึ้นเนื่องจากว่าทางกระทรวงเกษตรนะคะมีการพิจารณาถึงนโยบายของเกษตรกรเป็นที่ตั้งค่ะเพราะถ้าหากว่ามีการช่วยเหลือเกษตรกรนะคะคุณผู้ชมในอัตราไร่ละ 1,000 บาทต่อไร่ตามเดิมเกษตรกรรายย่อยที่มีพื้นที่นานะคะไม่เกิน 5 ไร่หรือประมาณ 5 ไร่ค่ะก็ยังจะได้รับความช่วยเหลือนะคะคุณผู้ชมในอัตรา 5,000 บาทต่อครัวเรือนค่ะแต่ถ้าหากว่ามีการปรับลดลงมานะคะเหลือเพียงไร่ละ500 บาทค่ะก็จะทำให้เกษตรกรนะคะได้รับเงินช่วยเหลือเพียง 2,500 บาทเท่านั้นต่อครัวเรือนค่ะคุณผู้ชม ซึ่งคาดว่าจะไม่เพียงพอในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรค่ะ ในวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ค่ะคุณผู้ชม รอข้อสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งจะมีการประชุมของทางนบข.ค่ะ หลังจากได้ข้อสรุปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันที่ 29 พฤศจิกายนค่ะคุณผู้ชม จะมีการนำเรื่องดังกล่าวนะคะ เสนอเข้าที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีเพื่อดำเนินการอนุมัติอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งคาดว่าจะดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในอัตราค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทได้ ภายในช่วงเดือนธันวาคมนี้เป็นของขวัญปีใหม่ให้เกษตรกรค่ะ